ประกาศประกาศ ขอเชิญนักเรียนที่จะเป็นอาสาสมัครนะครับ ไปตามหาต้นกระทือ ซึ่งเป็นสมุนไพรประจำหมู่บ้านตาขันอำเภอบ้านค่ายของเรานะครับ ในวันนี้นะครับลงมาพบคุณครูที่บริเวณหน้าเสาธงเลยนะครับ อ้าวเรามากันครบแล้วนะครับ เด็กๆ มีป .3 ป .4 ป .5 ป .6 ใช่ไหม วันนี้ครูจะมีภารกิจนะครับ ที่จะให้พวกเราเนี่ยไปตามหาต้นกระทือ ซึ่งเป็นสมุนไพรประจำอำเภอบ้านค่ายของเรา ซึ่งกำลังจะสาบสูญหายไปแล้วมีใครรู้จักต้นกระทือบ้าง
ผมรู้จักครับ หนูก็รู้จักค่ะ
มีตันตันกับมะปรางนะครับ ที่รู้จักต้นกระทือ โดยต้องการผู้ช่วยครับ มีใครอาสาไปช่วย
ผมอาสาครับ
หนูก็อาสาด้วยค่ะ
บันบันกับพี่เบสของเรานะครับ ไปได้เลยนะครับ ส่วนคนไหนที่ไม่ได้ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมจอบเพื่อเตรียมปลูกต้นกระทือที่หลังโคกหนองนาหลังโรงเรียนเราครับไม่เลย
ต้นกระทือเป็นยังไงเหรอ
ที่บ้านยายเราปลูกนะต้นกระทือลำต้นมันจะเป็นสีเขียว ใบซ้อนๆทับๆกันนิดหน่อย มีดอกออกมา
วันนี้นะคะปั้นพาทุกคนมาอยู่กันที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ เพื่อมาทำความรู้จักกับพืชชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าต้นกระทือ ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรโบราณที่หาได้ยากแล้วนะคะ แต่สำหรับที่นี่ค่ะ ชุมชนตาขันอำเภอบ้านค่ายเนี่ยยังคงปลูกฝังให้น้องๆนะคะ รักษาแล้วก็อนุรักษ์ต้นกระทือเอาไว้ค่ะ และภารกิจของน้องๆในวันนี้นะคะ ก็คือการตามหาต้นกระทือนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันดีกว่าค่ะ ว่าน้องๆคุยอะไรกันอยู่
สีมันก็จะออกไข่ๆอ่อนๆ ใช่ มันก็จะ
ดอกมันสีอะไรเหรอ
ดอกมันสีอะไรเหรอคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะน้องๆ ภารกิจของเราในวันนี้คือ
ตามหาต้นกระทือค่ะ
แล้วเมื่อกี้นี่คุยกันได้ข้อมูลอะไรแล้วบ้าง
มันจะคล้ายๆต้นข่าตะไคร้ค่ะ แต่ใบมันจะเรียว
ๆ แล้วเราวางแผนว่าจะไปหาที่ไหนก่อนดีคะน้อง
ที่บ้านยายผมครับมีอยู่ครับ เยอะเลย
เยอะเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อู้ได้เลยค่ะ งั้นเราไปหาที่บ้านตันตันก่อนดีไหมคะทุกคน
ใช่
ดีค่ะ
ดีครับ
ไปเดี๋ยวพี่ปันไปร่วมทำภารกิจด้วย
ครับ
มาพร้อมไหมพร้อม
พร้อมค่ะ
1 2 3 เย้
ยายครับ
สวัสดีค่ะ
ยายครับ วันนี้ผมได้รับภารกิจมาจากครูให้มาตามหาต้นกระทือครับ
ตันตันบอกว่าบ้านคุณยายเนี่ยมีต้นกระทือปลูกรอบบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ยายครับ พาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ค่ะ ไป
ไปดูแล้วก็ชี้ดูเอาเอง อ้าวยืน
มาค่ะ เราจะมาดูต้นจริงของกระทือกันนะคะ
ไหนกระทือ
ใบจะเป็นเรียวๆแบบนี้ครับ
เป็นใบเรียวๆ
ใช่แต่จะเหมือนกระทือแต่ไม่ได้เหมือนมากครับ
นู่นต้นคาลูกแล้วก็นู่นกระชายมีลูกกอเดียวน่ะ
ตรงนี้
กระชาย
โน่น
ใหญ่มาก
ลักษณะใบก็จะเหมือนใบไม้ปกติค่ะแต่ว่ามันก็มีชั้นๆเหมือนไอ้นี่
มันใบใหญ่กว่า
ใช่
แล้วก็ใบใหญ่
มันใหญ่
แล้วมันก็จะอวบกว่าค่ะ
ใช่อวบ
ทีนี้ทุกคนมาสังเกตตรงนี้ อันนี้คือต้น
กระทือ
ใช่ต้นที่เราตามหาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ลักษณะเป็นยังไงคะเหมือนที่เราบอกไว้ไหม
เหมือนค่ะ
ครับ
ใบเขาจะเป็นชั้นๆ
ใช่
แล้วก็หัวมันจะอยู่ใต้ล่างค่ะใต้ล่างกินได้
ยายครับอันนี้ขุดได้เลยหรือยัง
ยังขุดไม่ได้หัวมันยังเล็กอยู่เดี๋ยวเราต้องไปขุดสวนใหญ่ของเรานู่นของเรามีอีกสวน
ยายครับแล้วถ้าจะเอาไปปลูกต้องทำไงครับ
ให้มันโตก่อนแค่เอวเราก็ตัดใบออกแล้วก็เอาไปปลูก
งั้นแบบนี้พี่ปั้นว่าเราน่าจะไปขุดได้อย่างถูกต้องแล้วใช่ไหมคะน้องๆ
ใช่ค่ะ
งั้นขออนุญาตคุณยายเอากระทือไปปลูกที่โรงเรียนดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะ
ได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ไปลุย
ไปเลย
ตัดไปเลย
ไปเลย
ครับคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย
มารู้จักกับพืชสมุนไพรประเภทหัวหรือเหง้าที่ส่วนใหญ่เป็นพืชล้มลุกและมีความใกล้เคียงกันจนเราอาจจะแยกไม่ออกอย่างขิงข่ากระชายกระทือกันค่ะ ขิงกาบใบจะมีสีเขียวเข้มมันวาวหุ้มทับกันไปมาเช่นเดียวกันกับข่าแต่ส่วนของใบจะมีขนาดเล็กและมีขนสีขาวติดอยู่ใต้ท้องใบลักษณะใบจะยาวและเรียวแหลมกว่าต้นข่าและต้นกระทือส่วนเหง้าที่อยู่ใต้ดินเป็นหัวสั้นมีเปลือกสีน้ำตาลแกมเหลืองค่ะ ข่ามีกาบใบสีเขียวเข้มซ้อนสลับทับกันไปมาลักษณะของใบเป็นใบเดี่ยวรูปทรงไข่ปลายใบเรียวแหลมส่วนเหง้ามีขนาดใหญ่สีขาวแตกแขนงออกเป็นแง่งอย่างชัดเจนกระชายมีลำต้นและใบอยู่เหนือดินไม่สูงนักประมาณ 2-7 ใบเป็นใบเดี่ยวรูปรีเรียงสลับกันมีเหง้าเป็นกระจุกสีน้ำตาลเนื้อในสีเหลืองอ่อนกระทือก้านใบสั้นมีกาบหุ้มลำต้นลักษณะใบเดี่ยวไม่ทับกันส่วนของใบมีสีเขียวนวลเรียบเรียงสลับเป็นชั้นคล้ายรูปหอกส่วนเหง้ามีสีน้ำตาลแกมเหลืองเนื้อในมีสีเหลืองอ่อน ด้วยลักษณะเฉพาะตัวของขิง ข่า กระชาย กระทือ ที่มีกลิ่นหอม รสชาติปร่า เผ็ดร้อน เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา ในแต่ละท้องถิ่นจึงนิยมนำมาประกอบอาหาร สร้างรสชาติ เพิ่มความหอม ตามคุณลักษณะของพืชแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ
นี่เลยค่ะแถวนี้
ใกล้ๆ
แถวๆนี้ใช่ไหมคะ
แต่หนูไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหน
เพราะเขา
แต่แค่บอกว่ามันอยู่แถวๆแถวนี้มีนะ แต่ไม่บอกว่ามันอยู่
ใช่
เอ๊ะสรุปเราจะเจอไหมคะเนี่ยต้นกระทือเนี่ย
พี่ปั้นครับนี่ป้าน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก เด็กๆมาหาอะไรกันคะ
หาต้นกระทือครับ
เอาไปทำอะไรจ๊ะ
เอาไปปลูกที่โรงเรียนครับ
เด็กๆขุดกันเป็นเปล่าลูก
ไม่เป็นครับ
เดี๋ยวป้าสอนให้ขุดนะ
ค่ะ ขุดรอบ
อันนี้ก็คือมันจะมีหัวอยู่ข้างล่างนะคะ
ค่ะ
เราต้องขุดให้จนกว่าจะเห็นหัวใช่ไหม
ใช่ นี่ไงก็จะเห็นแล้ว นี่
นี่ไง
เห็นแล้ว
เห็น
หัวเป็นสีอะไรคะ
หัวเป็นสีเหลืองๆครับนี่ อันนี้หัวเยอะเลย
ว้าวอันนี้หัวใหญ่
และส่วนที่เรากินก็คือตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้ขุดได้ใช่ไหมคะ
ขุดได้ค่ะขุดได้
อุ้ยแต่ว่าอยู่เท้านี่
ใช่มันยังไม่ค่อยโต
ใบมันยังไม่เข้ม
ใช่ นั่นแหละใช้ได้
ค่อยๆ
แม่บ้านจับไว้ให้หนูนะ
ต้องใจเย็นเนาะ ได้แล้วค่ะต้นกระทือฝีมือที่พวกเราขุดเองนะคะเก่งมากค่ะน้องๆ ได้เยอะมากเลยค่ะ
เคยกินแกงกระทือยังลูก
ยังครับ
เดี๋ยวเราแบ่งไปแกง ให้ยายตึงแกง แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็เอาไปปลูกที่โรงเรียนให้เพื่อนๆรู้จัก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ
ไปกัน
นี่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เอามาล้างตรงนี้เดี๋ยว
อันนี้ที่เราที่
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีครับ
เมื่อกี้พวกเราไปขุดต้นกระทือกันมาค่ะแล้วคุณป้าน้องบอกว่าคุณยายเนี่ยทำแกงกระทืออร่อยมากงั้นพวกเราขอมาเป็นลูกมือนะคะ
ค่ะ
กระทือที่หนูขุดมาแล้วล้างเมื่อกี้มันใช้ได้ไหมคะ
ต้องล้างอีกให้สะอาดกว่านี้
สะอาดเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมา นี่ครับ
แล้วก็ หนูก็ปอกใหม่อันเนี้ยปอกทีละหัวเนี่ยปอกตรงเนี้ยให้สะอาดเนี่ยรอยดำแบบเนี้ยมันไม่ได้ ลองทำนี่
ลองมือนะคะ
นี่อย่างนี้ เนี่ยให้เป็นอย่างเงี้ย แล้วเราทำต้องให้ยายดู
แล้วอันที่วางอยู่ด้านหน้านี่ไว้ทำอะไร
มันเป็นน้ำพริกแกงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวให้สองคนนี้ช่วยกันตำพริกแกงได้ไหม
อ่ะเอาพริกใส่ลงไปก่อน
อันนี้เราใส่เกลือลงไปหน่อยก็ได้ค่ะน้องๆมันจะได้ตำง่ายๆต้องออกแรงกว่านี้ครับไหวไหม อ่ะช่วยกันช่วยกัน
หั่นบางนะลูก
ให้มันบางๆอ่ะ
มันเล็กลงแล้วทุกคนสู้เขา
เห็นดูป่ะ
อ่ะยายหนูว่ายายหั่นดีกว่า
ยายหั่นเนี่ยก็ให้หนูเรียนรู้อ่ะแล้วมายายหั่นหนูก็ไม่รู้อ่ะทีเนี่ย
หนูกลัวมันไม่อันนั้นอ่ะ ยายทำไมต้องใส่เกลือลงไปในน้ำด้วยอ่ะ
ใส่ให้มันอ่อนแล้วก็บีบน้ำทิ้งเพราะน้ำขมมันจะออก
คล้ายๆขิงด้วยนะคะที่เวลาเราจะเอาไปใช้ทำอาหารต่างๆก็ต้องแช่น้ำเกลือก่อนให้มันนิ่มด้วย
มันก็คล้ายขิงนั่นแหละ
ค่ะ
ยายครับมันกินสดไม่ได้เหรอครับ
กินสดได้ก็โอ้เผ็ด
อ๋อมันเผ็ด
มันเผ็ดมันขมกินไม่ได้หรอก
นั่นแหละ
ก็ยุบยุบไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วตามไปด้วยมะกรูดนู่น
ผิวมะกรูดนะคะโอเค แล้วอันนั้นแช่ไว้กี่นาทีคะคุณยาย
ไม่กี่นาทีแช่ได้เลย
แช่แป๊บหนึ่ง นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
ละเอียดเข้ากันหมดแล้ว
หุยหอมมากพริกแกงเราได้แล้วค่ะแล้วกระทือเราก็ได้แล้วไหมคะคุณยาย
เอาสงขึ้นมาสับหน่อย แบบนี้อ่ะบีบแรงๆลูก งั้นแหละ
หอมกลิ่นกระทือไหม
จากที่ว่าหอมแบบนี้
อันนี้วัตถุดิบเราครบแล้ว
ครบแล้วแกงได้เลย
ค่ะงั้นลงมือแกงกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
ใส่น้ำไปนิด
แค่นั้นแหละ
เบสกับตันตันช่วยใส่พริกแกงหน่อยครับ
ตอนนี้ใช่ไหม
ใส่เลยใส่เลย
ชืบหอมแล้วหอมแล้ว
หอมแล้ว
ใช่
กลิ่น
หอมยัง
หอมแล้ว
หอมแล้ว
ใช้ได้เลย
เร่งเลยเอากระทือใส่ได้เลย
กระทือใส่ได้เลยค่ะ
กระทือ
ใกล้ๆใส่ใกล้ๆอย่างนี้นั่นแหละ
พี่เบสมาผัดไหม
ทุกคนได้กลิ่นไหมคะ
ได้กลิ่นค่ะ
กลิ่นกระทือคือแบบหอมมากเลยนะคะ
ใส่กะทิได้หรือยังเหรอคะ
ได้ค่ะ อ้าวพอ
โอ้ น้ำข้นจริงๆด้วย
นี่แหละน้ำคลุกคลิกนะคะก็จะเข้มข้น
กลิ่นหอม
หอมจริง
ปุดๆแล้วอ่ะ
ฟองปุด
ใบมะกรูด
ที่ใส่เลย
หอม
กะทิ เย็น พริกสด เด็กๆเอาแกงกระทือหมูสับไปกินที่บ้านกันนะได้ลองไปทำดู
ค่ะ
ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ได้เลยค่ะพวกเราขอบคุณคุณยายตึกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
มาค่ะทุกคนพร้อมที่จะชิมแกงหมูกระทือฝีมือตัวเองหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะนี่เราเตรียมข้าวแล้วก็เตรียมอุปกรณ์การชิมเรียบร้อยแล้วงั้นลงมือเลย
เรามา สนุกกัน ฉัน กับเธอ มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกง โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้ ของข้าวบ้านเธอ ของหวานบ้านฉันและของกินทุกจานเราค้านแบ่งปัน
ทุกคนคะแกงหมูกระทือนะคะก็จะมีความเข้มข้นมากเลยค่ะตัวกระทือเนี่ยจะมีกลิ่นแรงน้อยกว่าขิงแล้วก็ข่านะคะแต่ว่าจะมีเนื้อสัมผัสที่กรุบกรุบค่ะกินกับข้าวร้อนๆก็อร่อยนะคะหรือว่ากินกับไข่เจียวก็เข้ากันมากๆเลยค่ะแล้วน้องๆล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากๆเลยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกของทุกคนเลยใช่ไหมคะในการกินกระทือ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
รสชาติเป็นไงบ้าง
ก็เค็มๆเผ็ดๆค่ะแต่ว่าออกเผ็ดเยอะกว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าไข่เจียวก็อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะมันเผ็ดหน่อยแล้วก็กินกับไข่เจียวกับข้าวก็อร่อยค่ะ
ตัวแกงเขาก็มีกะทิวันนี้พอเข้ากับกระทือแล้วมันแบบกรุบๆอร่อยดีฮะ
ค่ะ
อร่อยครับถ้ากินกับข้าวมีเผ็ดนิดๆหน่อยๆครับ
เชื่อครับว่าอร่อยมากครับ <laughs> เราได้รู้รสชาติของกระทือแล้วก็เอามาทำแกงหมูกระทือแล้วนะคะมีใครลืมภารกิจของเราหรือยังคะ
ยังครับ
ครับ
เอาต้นกระทือไปปลูกที่โรงเรียนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเราขุดมาได้เยอะเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาไปปลูกกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเพื่อนๆจะได้รู้ด้วยว่ากระทือเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ครับ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
นี่แล้วมานี่แล้ว
โอ้ ไหนเอาให้เพื่อนๆดู
มาดูหน่อย
เอาดูอันนี้
พวกเราเตรียมพื้นที่ไปแล้วพร้อมปลูกแล้ว
เตรียมพื้นที่ไว้แล้วพร้อมปลูกแล้ว
ทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วงั้นลุยเลยไหมคะ
Let's go
ไปปลูกต้นกระทือกันค่ะ
ครับ
ไป
ครูครับมากันแล้วครับ
เอามาเร็วมาช่วยกันปลูกแล้วนักเรียน เย้เราต้องขุดหลุมก่อนนะ
ครับ
อ้าวขุดเลยขุดเลยครับ
ขุดเสร็จแล้วเราต้องเริ่มปลูกยังไงครับ
เราต้อง ตัดใบก่อนเนาะครับเดี๋ยวใบมันจะไปแย่งสารอาหารจากลำต้น
งั้นลองทำให้เพื่อนๆดูเลยครับ ฮึบ นี่ใส่ไว้ในหลุมที่เราขุดเอาไว้นะคะ
กบเลยครับ
ทุกคนทำเหมือนตันๆได้เลยนะ
ทำได้เลยนะเด็กๆ
แค่นั้นแหละปลูกได้เลยพี่ เหลือแบบนี้หน่อยก็ได้ ทุกคนมาช่วยปลูกกระทือสามัคคีกัน
มาแล้วค่ะช่วยกัน
มาเร็ว
อันนี้กลบดินใช่ไหมครับ
ครับ
มาเลย
กลบดินช่วยกันครับนักเรียน
แต่น้องๆดูมีใจรักในการอนุรักษ์ต้นกระทือไว้มากๆเลยนะคะ
ครับใจรักแล้วก็ร่วมกันสามัคคีมากเลยครับวันนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับวันนี้
จริงค่ะปั้นก็สนุกสนานไปด้วยเลยค่ะแล้วก็เห็นน้องๆสามัคคีกันนะคะร่วมด้วยช่วยกัน เป็นยังไงบ้างคะน้องๆวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
แล้วตัวแทนของเราที่ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับต้นกระทือได้ไปทำอาหารด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจครับที่เอาต้นที่ใกล้จะสูญหายจากอำเภอเรามาปลูกไว้ที่โรงเรียนครับให้เพื่อนๆได้รู้จักว่าต้นกระทือเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบไหนครับ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
แล้วเราจะช่วยกันอนุรักษ์ต้นกระทือยังไงบ้างครับ
ก็น่าจะมีใครสักคนคอยรดน้ำนะครับ ใช่ไหมเพื่อนๆ
ใช่ โอ้โหหลายคนเลยช่วยกันรดน้ำไม่หายไปแน่นอนค่ะต้นกระทือบ้านเราวันนี้พวกเราขอบคุณผอ.มากๆเลยนะคะที่มามอบภารกิจให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นกระทือค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบ
คุณครับ
สำหรับเพื่อนๆทางบ้านคนไหนนะคะถ้ามีกิจกรรมสนุกๆหรือว่ามีวัตถุดิบที่น่าสนใจอยากจะนำมาสร้างสรรค์เป็นอาหารจานอร่อยนะคะก็สามารถส่งเรื่องราวเข้ามาได้ค่ะที่ Facebook Fanpage ของทางรายการหม้อข้าวหม้อแกงแล้วปั้นก็จะไปร่วมสนุกด้วยอย่างแน่นอนค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
รู้ไหม ต้นกระทือมันก็จะเป็นแบบนี้ชั้นๆแบบนี้
แม่มันก็จะเป็นสีขาวเหมือนใบตอง
ใช่
มันจะเป็นฉีดชั้นๆเห็นไหม
ใช่มันจะเป็นฉีดชั้นๆ
เห็นไหม
แล้วทำไมมันถึงมีจุด
อั
นนี้มันดิน
อันนี้แค่เลอะดินเฉย
แกง